เดี๋ยวนะ นี่เป็นยุคของ AI ถ้าเรามี AI เข้ามาช่วยสรุปบทความให้เราโดยที่เราไม่ต้องจดบันทึกเองล่ะ เดี๋ยวผมรีวิวให้ดูว่ามันทำอะไรได้บ้าง
กับ Plaud Note AI Tracker เครื่องช่วยบันทึกเสียงอัจฉริยะที่มี AI คอยช่วยสรุปบทความสำคัญ
คือปัญหาของวัยทำงานนักเรียนนักศึกษาที่นั่งจดโน้ตแล้วก็พลาดสิ่งที่สำคัญไปทั้งตอนนั่งเรียนแล้วก็นั่งประชุมงาน คือ Plaud Note AI เนี่ยจะช่วยเรื่องสรุปใจความสำคัญให้เราทั้งหมดเลยนะครับ
เป็นข้อความให้เราโดยที่เราไม่ต้องมานั่งจดเอง มีการตัดเสียงรบกวนแล้วก็ตัดเสียงที่เราเงียบออกไปให้เราด้วย ตัวเครื่องบางเพียง 0.11 นิ้ว หนักเพียง 30 กรัม ในกล่องมีซองหนังเอาไว้ให้ใช้ติดกับมือถือให้เราด้วยนะครับ ใช้งานง่ายกดแค่ปุ่มเดียว มี 2 โหมดให้ใช้งาน Call Mode จะเป็นโหมดใช้งานบันทึกเสียงตอนที่เราโทรคุยอะไรที่มันสำคัญ แล้วก็ Note Mode จะเป็นโหมดที่เราเอาไว้ประชุมงานส่วนตัว ใช้งานง่าย ใช้งานต่อเนื่องได้นาน 30 ชั่วโมง สแตนด์บายได้นาน 60 วัน และยังเก็บข้อมูลในตัวเครื่องได้ 64 จิก AI Plaud Note จะเปลี่ยนเสียงของเราเป็นข้อความสรุป แล้วก็แยกประเด็นสำคัญให้เราทั้งหมด โดยที่เราไม่ต้องมานั่งจดเอง และยังรองรับการแปลภาษาได้ 112 ภาษา ใช้งานง่ายผ่านแอป Plaud Note AI Tracker ใช้งานได้กับอุปกรณ์มือถือทุกรุ่น ในแอปยังมีปุ่ม Ask AI ที่ใช้ร่วมกับ ChatGPT 4.1 Claude 4.0 o3 mini Gemini 2.5 และยังได้รับรางวัล Red Dot iF Good Design Award เป็นเครื่องจดบันทึกเสียงอัจฉริยะที่ใช้ AI เข้ามาช่วย สรุปเนื้อหาสำคัญให้เราสะดวกมากสำหรับคนที่ทำงานใช้ที่ประชุม คุยงานกับลูกค้านักเรียนนักศึกษา มีแล้วใช้ชีวิตง่ายขึ้นเยอะเหมือนมีเลขาส่วนตัวเลย
มีหลายสีให้เลือก หากสนใจพิกัดอยู่ที่ตะกร้าเลยนะครับ